น้องลายจุดน่ารักเชียว นี่เทียบกับดอก บานไม่รู้โรย เดินไปสะดุดตาปุ๊บเลยค่ะ ก็จัดสิคะ เดี๋ยวเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์ น้อง น้องอะไรไม่รู้ชื่อ แต่ว่าเห็นเขาแปลกๆดี อือหือ อันนี้จะทำเป็นสวน อายอม ประเภทที่ไม้ทนแดดได้ตรงนี้นะ เรากำลังถาง ทางเข้าบ้าน กำลังทำความสะอาดใหม่ กำลังทำความสะอาดใหม่นะคะ อันนี้ก็กำลังเต็มกระถางเลย นี่ เล็กๆน้องมินิมอล น้องโมชอบน่ารักดี ดอกอะไรนิดเดียวพุ่นนะ ดอกน้องทำไมเล็กนิดเดียวอ่ะแม่พุ่นนะ อืม นี่ก็จะเป็น นี่อะไรเนาะ ใส่ ไม่ใช่ โพด่างหรืออะไรไม่รู้ ไส้ด่าง ด่างเลื้อยหรือด่างอะไร ลืมชื่อละ อย่ามาถามชื่อ อันนี้ชบา ชบาด่าง อันนี้เอามาเลื้อยกับ มังกรคาบแก้ว นี่มังกรคาบแก้วจะเป็นแบบนี้ มาเกมแกมกัน อันนี้โป๊ยเซียนแต่ว่านางยัง ไม่ได้กินปุ๋ย ก็เลยยังไม่ออกดอก <laughs> ปุ๋ยไม่ได้กินเลยไม่ได้ออกดอกซะหน่อย นี่มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์น้องน้ำหมู อันนี้น้องมินิมอล โอเค เดี๋ยวรีโนเวทใหม่ดีๆสวยๆจะถ่าย ให้เพื่อนๆชม นะคะ วันนี้แดดร้อนละ แดดร้อนแล้ว แดดร้อนละ นี่แดดร้อนละ นี่ประเภทที่แบบว่าเขาตากแดดได้ ทนแดดได้ อันนี้น้องอ้วน น้องอ้วนยังไม่ได้มีกระถางใส่ ในต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกใส่ ใส่ใบเงิน นี่ใส่ใบเงิน เป็นไม้มงคล โอ้ยุง เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ไปได้นี่มา สวยไหมล่ะ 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 ได้มาสามกระถาง ดาวเรือง ยักษ์ มองมาเด่นไกลเลย นี่เป็นสวนหย่อมบูชา ปู่ ปู่จะชอบ ต้นไม้มงคล มีดอกไม้ มีสีสัน จะเป็นคล้ายๆกับว่า เออ บันได บันไดทางเข้าบ้านแล้ว โอ้ สวยๆ เดินมาก็ชมต้นนั้นต้นนี้ โอ้ อันนี้ต้นอะไรนะ อันนี้ต้น